วาเลนไทน์ก็เป็นกระแส ตอนนั้นก็ยังนึกแล้วก็ไม่รู้ได้พูดหรือเปล่าถ้าเราจะแยก เรียกวันสองวันนี้โดยล้อศัพท์ที่พูดไปนะว่าวันแห่งความรัก เราก็อาจจะแยกว่า วันวาเลนไทน์ เป็นวันแห่งความรักของนักหาความสุข แล้วก็ วันมาฆบูชาเป็นวันแห่งความรักของนักให้ความสุข ใช่ไหมอ้าวก็วันแห่งความรักของนักให้ความสุขก็พระอรหันต์ท่านเป็น ผู้รักนี่ใช่ไหมรักของท่านก็คือจะไปให้ความสุข ทีนี้ของวันวาเลนไทน์นี่ก็ วันแห่งความรักของนักหาความสุขหากันใหญ่เลย นี่เราก็ต้อง ใช้วิธีที่ว่าประสานสองวันนี้ด้วยการเอาวันมาฆบูชาเนี่ยไปช่วยพัฒนาวันวาเลนไทน์ พัฒนาจากความรักของนักหาความสุข ขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาขึ้นมาให้มาเป็นความรักของนักให้ความสุข ถ้าได้อย่างนี้วันวาเลนไทน์ก็ไม่เสียหลาย ก็มีประโยชน์เอาไว้เป็นตัวเชื่อมต่อ เป็นสะพาน แต่ว่าอย่าให้ จมกันอยู่แค่นั้น อยู่แค่หาความสุข ถ้าจับสาระได้มันก็โยงกันได้แล้วก็ทำให้เป็นประโยชน์ได้ ทีนี้ที่ว่าให้ความสุขวันนั้นก็ไม่ได้พูดให้ชัดอีกตอนนึง คือที่ว่าวันมาฆบูชาเป็นวันแห่งความรักของนักให้ความสุข นี้เวลาท่านจะให้ความสุขเนี่ย ถ้าจะให้ความสุขกันเนี่ยมันก็อยู่ได้ครั้งคราวให้ความสุขทีหนึ่งเดี๋ยวก็หมดไปหมดไป ก็เลยให้ธรรมะ ให้ธรรมะเขาจะได้เอาธรรมะเนี่ยไปใช้สร้างความสุขให้กับตัวเขาเองได้เรื่อยไป ก็หมายความว่าพอได้ธรรมะไปแล้วทีนี้ก็ มีเครื่องมือและ มีอุปกรณ์ ใช้ธรรมะนั้น ไปสร้างความสุขได้เรื่อยเลย เขาก็จะได้มีความสุขได้เรื่อยไม่ใช่ว่าได้ความสุขทีหนึ่งแล้วก็หายไป วันแห่งความรักแบบวาเลนไทน์หาความสุขมันก็ได้ไปทีได้ไปทีเท่านั้นเอง วันให้ความสุขต้องให้ความสุขให้ถูกหลัก ก็คือให้ธรรมะ ที่จะให้เขาไปใช้สร้างความสุขได้เรื่อยไป ไม่จบสิ้น จนกระทั่งเขามีความสุขไม่ต้องรอการให้ จะรอคนอื่นให้ความสุขก็แสดงตัวเองก็ยังไม่มีความสุข ในที่สุดพอได้ธรรมะไปแล้วก็ไปสร้างความสุข สร้างความสุขและพัฒนาตัวเองให้มีความสามารถนั้นขึ้นจนกระทั่งตัวเองมีความสุข ก็เลยมีความสุขอยู่ในตัวเองโดยไม่ต้องมีใครมาให้ แล้วก็กลายเป็นผู้ให้ความสุขเอง ต่อไปคนเหล่านั้นก็กลายเป็นผู้ให้ความสุขหรือเป็นนักให้ความสุขไปด้วย แต่ตอนแรกนี้ต้องอาศัยธรรมะให้ธรรมะแก่เขาเพื่อเขาจะได้ไปใช้ธรรมะนั้นสร้างความสุขจนกระทั่งเขามีความสุขในตนเอง ก็เนี่ยวัตถุประสงค์ก็เป็นนิพพาน ตกลงนิพพานเนี่ยที่ว่าเป็นความสุขเนี่ยมีลักษณะพิเศษ3อย่าง หนึ่งก็คือเป็นความสุขที่มีอยู่ในตัวเอง ตลอดเวลาด้วย ตลอดเวลาไม่ต้องหาไม่ต้องสร้าง คือว่าตอนแรกนี่ก็มีธรรมะที่พัฒนาศักยภาพหรือความสามารถในการสร้างความสุข ก็สร้างความสุขได้เก่งจนกระทั่งในที่สุดไม่ต้องสร้างและมีในตัวเองตลอดเวลา ความสุขแบบนิพพานก็คือเป็นความสุข ที่มีอยู่ในตัวเองเป็นคุณสมบัติประจำตัว ตลอดเวลา ก็จบไม่ต้องหาแล้ว เอาละ สอง ก็เป็นความสุข อย่างเดียวไม่มีทุกข์เจือปน สุขอย่างเดียวจึงเรียกว่าไร้ทุกข์เป็นความสุขที่ไร้ทุกข์เป็นความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์เลย นี่สองแล้วก็ดีใช่ไหม จะเรียกว่าสุขสมบูรณ์หรือไงก็แล้วแต่ แล้วก็สามก็คือเป็นสุขที่เป็นอิสระ ก็มันมีอยู่ในตัวเองแล้วมันก็เป็นอิสระ ไม่ต้องขึ้นต่อสิ่งภายนอกไม่ต้องขึ้นต่อใครที่แม้แต่จะมาให้ความสุข เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกพระอรหันต์ก็ไม่ขึ้นต่อพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระอรหันต์ก็มีความสุขของท่านเองไม่ต้องมารอพระพุทธเจ้า แม้แต่ปัญญาก็เป็นอิสระแท้จริงพระอรหันต์ท่านก็ เป็นผู้พึ่งตัวเองได้ที่แท้จริงก็เพราะอะไรก็เพราะว่าอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องขึ้นต่อไม่ต้องพึ่งพาแม้แต่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ท่านก็เป็นอิสระแท้มีความสุขอยู่ในตนเองความสุขของนิพพานเนี่ย เพราะฉะนั้นมองนิพพานในแง่ความสุขก็สมบูรณ์เหมือนกัน นะบางทีเราไปมองนิพพานในแง่อื่นจนกระทั่งคนเนี่ย กลัวนิพพานไปเลย พูดสมัยพูดในแง่ความสุข คุณหนีไม่พ้นคุณต้องอยากได้นิพพานในที่สุด เตรียมพัฒนาตัวเองเสียแต่บัดนี้แล้วเดินไปในวิถีของนิพพานเนี่ยแค่นี้ก็ ยังไม่บรรลุนิพพานคุณก็จะดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นทุกข์น้อยลง มีความสุขที่พึ่งพาน้อยลงมีความสุขที่เป็นอิสระมากขึ้น มีความสุขอยู่กับตัวเองมากขึ้นเป็นสุขได้ง่ายขึ้นเป็นทุกข์ได้ยากขึ้น เนี่ยคือวิถีของนิพพานดีไหม ก็ต้องบอกว่าดีแน่นะเอาแล้วไปอ่านว่าเป็นความสุขที่มีในตนเองตลอดเวลา เป็นคุณสมบัติประจำตัว แต่เป็นความสุขที่เต็มเปี่ยมเต็มอิ่ม ไม่มีทุกข์ปน ไร้ทุกข์แล้วก็เป็นอิสระอย่างที่ว่า ก็เอาเลยนะตกลงที่พูดวันนี้ก็ไปชนกันเรื่องวิมาฆบูชา นะก็เข้ากับเรื่องความสุขด้วย หรือเอาอย่างนั้นเชียวเหรอแต่ว่ารวมกันแล้วพูดธรรมะเนี่ย ไม่ว่าจะพูดจุดไหนลงกันหมด เพราะนั้นจะพูดพุทธศาสนาจะพูดพุทธศาสนาคืออะไร เราบอกพุทธศาสนาก็คือการพัฒนาความสุขว่างั้น แค่นี้ก็ได้นะ เป็นวิธีพูดอย่างหนึ่งบอกถ้าคุณจับได้แล้วนะคุณจะพูดความหมายไหนถูกทั้งนั้น เพราะมันไปบรรจบที่เดียวกันหมด ความเป็นอิสระก็ต้องมีความสุข ความสุขจะมีได้จริงต้องเป็นอิสระ ถูกไหมฮะ ถ้าคุณไม่เป็นอิสระคุณจะมีความสุขจริงไม่ได้